ใครคุมพื้นที่ไหนได้ก่อนถึงเวลาเส้นตาย พื้นที่นั้นจะตกเป็นของฝ่ายนั้นโดยทันที โดยไม่มีข้อแม้ใดๆ และจะไม่มีการยกคืนหลังเวลาหยุดยิง ถ้ากัมพูชาหรือพวกเขมร ยึดปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายช่องอานม้าได้ก่อนเวลาเที่ยงคืน ทุกจุดตรงนั้นจะกลายเป็นของเขมรทันที โดยที่เราจะไม่มีสิทธิ์โต้แย้ง ไทยกร้าวพร้อมปะทะฮุนเซนส่งทหารยั่วยุไม่หยุด โลกของฮุนเซนปากว่าตาขมิบไม่มีเพื่อนไม่มีเจ้านาย
มีสวนขึ้นมาจากเบิร์ม RPG RPG
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับเหตุการณ์ล่าสุดการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาแม้ว่าการเจรจาที่จะยุติการตอบโต้กันที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนเมื่อวานนี่แหละครับมันจะผ่านมา ครบเที่ยงคืน 24 ชั่วโมงไปแล้วนะครับและดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้มันยังดูเหมือนว่ามันยังมีการปะทะกันปะปลายอยู่ในพื้นที่หลายพื้นที่ท่านผู้ฟังครับจากปฏิบัติการสุดระห่ำช่วงเวลา 5 นาทีก่อนที่จะถึงเส้นตายการหยุดยิงที่มันเกิดขึ้นเมื่อเที่ยงคืนเมื่อวานนี้มันจะมีผลบังคับใช้นี่แหละครับ หลายพื้นที่นั้นได้มีการแสดงวีรกรรมที่ต้องจดจำและต้องถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ปราสาทตาควายกลายเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่จะอยู่ในความทรงจำของคนไทยตลอดไปท่านผู้ฟังครับปราสาทตาควายเป็นของไทยค่ายร31รอลพบุรีเนี่ยครับออกจากบังเกอร์ยืนแลกแบบถวายชีวิตวิ่งตะลุยฝ่าดงหากระสุนนะครับเพื่อยึดคืนพื้นที่ปราสาทมาให้ได้สี่ทหารกล้าต้องสังเวยในเหตุการณ์ครั้งนี้สังกัดร31ที่ครับที่ยอมแลกชีวิตเพื่อรักษาปราสาทตัวตาควายเอาไว้ให้ได้ท่านผู้ฟังครับขอแสดงความเสียใจและขอสดุดีนักรบ15 ท่านนะครับที่ได้ สละชีวิตเพื่อ นะครับแลกมาพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งผลของการปะทะกันล่าสุดนี่แหละครับมันทำให้ไทยนั้นสามารถยึดพื้นที่คืนได้ตามเส้นสีแดงนี่แหละครับก็คือพื้นที่ที่ยึดพื้นที่คืนมาได้ในการปะทะกันเหตุการณ์ครั้งล่าสุดก่อนเที่ยงคืนเมื่อวานขณะที่เส้นสีฟ้า กลายเป็นพื้นที่ที่ไทยถูกกัมพูชายึดครองใน ช่วงกว่า10 กว่าปีที่ผ่านมา ปักซึ่งมันก็ทำให้ไทยนี่แหละครับสามารถปักธงชาติไทยได้พื้นที่เพิ่มขึ้น 11 พื้นที่ ซึ่งสมรภูมิรบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานี่แหละครับซึ่ง มีการประกาศก่อนการหยุดยิงที่ถาดสามารถยึดพื้นที่ได้ก็คือภูมะเขือช่องอานมาปราสาทตาเมินทมปราสาทตาควายช่องบกโตนตวนสัตตาโสมช่องจอมช่องสายตะกูพระวิหารและก็พานยาวนะครับนี่ก็คือพื้นที่ที่ไทยสามารถยึดคืนพื้นที่กลับมาได้ทั้งหมดท่านผู้ฟังครับ ในขณะเดียวกันเหตุการณ์สำคัญที่มันเกิดขึ้นในค่ำคืนก่อนเที่ยงคืนเมื่อวานนี้นะครับดูเหมือนมันมีรายงานมือที่3เพราะว่าภาพถ่ายที่เรานำเสนอให้เห็นนี่แหละครับมันปรากฏเป็นโดรน FPV ของเขมรซึ่งคาดว่าน่าจะได้รับความช่วยเหลือความร่วมมือทั้งจากจีนและรัสเซียการหยุดยิงมีผลบังคับในช่วงเที่ยงคืนเมื่อวานนี้ภาพถ่ายคือที่เกิดขึ้นก่อนการหยุดยิงเนี่ยแหละครับรวมถึงมันมีภาพถ่ายที่มีการยืนยันชาวต่างชาติให้การสนับสนุนซึ่งน่าจะเป็นรัสเซียและจีนเพราะว่าปัจจุบันนี่แหละครับทั้งสองชาตินั้นมีความร่วมมือกันอย่างมากในการผลิตโดรนในการทำสงครามกับยูเครนในปัจจุบันและกำลังอาจจะทำเผื่อแผ่มาถึงในภูมิภาคเอเชียด้วยกัมพูชาซื้ออาวุธจากจีนรวมถึงโดรน FPV ด้วยนี่นะครับมันจึงตามมาด้วยการฝึกซ้อมการใช้อุปกรณ์ทางทหารต่างๆเหล่านี้รวมถึงการใช้โดรนการที่จีนผลิตอาวุธได้เป็นจำนวนมากนี่แหละครับกลายเป็นว่าจีนนั้นจึงต้องทำการขายตามไปด้วยการสาธิตการทดสอบการใช้งานอาวุธที่ดีที่สุดก็คือเกิดขึ้นในสนามรบนี่แหละครับเป็นบทพิสูจน์ที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นความท้าทายอย่างมากนะครับตามวิสัยพ่อค้าที่ไม่ค่อยสนใจผลกระทบถ้าเผื่อความสัมพันธ์มันจะเกิดขึ้นถ้าเผื่อมันจะไปผลกระทบเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ในเอเชียใต้นะครับการปะทะกันระหว่างอินเดียกับปากีสถานนั่นก็แสดงให้เห็นนะครับว่าอาวุธจีนที่ปากีสถานใช้นั้นสามารถทำให้อินเดียนั้นต้องฉุกคิดนะครับเพราะว่าโดนไป5ลำจากอุปกรณ์ทางทหารของจีนกลายเป็นอาวุธจีน เป็นความต้องการในตลาดโลกโดยเฉพาะเครื่องบิน PL-10 โดยเฉพาะเครื่องบิน J-10 และขีปนาวุธ PL-10 PL-15 นี่แหละครับที่ดูเหมือนว่ามันมีศักยภาพจีนต้องการผลิตอาวุธและก็ขายอาวุธเป็นจำนวนมากต้องการเป็นหนึ่งในผู้ ส่งออกอาวุธนี่แหละครับมันจึงกลายเป็นปัญหาที่กระทบกระทั่งไปยังประเทศต่างๆกัมพูชาก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ซื้ออาวุธจีนเป็นอย่างมากนำมาใช้งานปัจจุบันจีนต้องการแผ่อิทธิพลมาที่กัมพูชาการขายอาวุธให้การสร้างท่าเรือน้ำลึกให้ก็เพื่อเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของจีนในการที่จะแสดงอิทธิพลเหนือพื้นที่แถบทะเลจีนใต้รวมมาถึงประเทศไทยนี่แหละครับ กลายเป็นว่าสนามล่าสุดในการสาธิตการใช้อาวุธ ก็เลยเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนไทยกับเขมรเพราะว่าลึกๆแล้วรัสเซียนี่แหละครับจีนนั้นก็ยังมองว่าไทยนั้นเป็นหุ้นส่วนสำคัญของอเมริกาอยู่รวมถึงการขยายอิทธิพลนี่แหละครับถ้าเผื่อ การขยายอิทธิพลทางการค้าของจีนอีกด้วยท่านผู้ฟังครับความขัดแย้งไทยกัมพูชานี่แหละครับมันอาจกลายเป็นกับดักเพื่อขัดขวางเส้นทาง Belt and Road รวมถึงการขยายอิทธิพลการค้าของจีน ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยแหละครับมันกำลังทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นอาจจะไม่ใช่เพียงเรื่องพิพาทเรื่องของอธิปไตยหรือว่ามรดกทางวัฒนธรรมเท่านั้นท่านผู้ฟังครับแต่มันอาจกลายเป็นเรื่องของจุดยุทธศาสตร์สำคัญในศึกแย่งชิงอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของไทยเราท่านผู้ฟังครับแหล่งข่าวด้านความมั่นคงชี้ชัดนะครับว่าหากความขัดแย้งมันยืดเยื้อเนี่ยครับประเทศที่อาจได้รับผลประโยชน์สูงสุดก็คืออเมริกาขณะที่ประเทศที่เสียผลประโยชน์โดยตรงมากที่สุดตอนนี้ก็คือจีนโดยเฉพาะโครงการ1แถบ1เส้นทางหรือว่า Belt and Road นี่แหละครับซึ่งเป็นยุทธศาสตร์หลักของจีนในการเชื่อมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้ากับแผ่นดินใหญ่ นักวิเคราะห์บางรายชี้นะครับว่าการปะทุสงครามนี่นะครับมันอาจจะไม่ใช่ความบังเอิญนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นหรือผลจากข้อพิพาทดั้งเดิมแต่มันอาจจะเป็นกลายเป็นการจัดฉากเพื่อสกัดยุทธศาสตร์จีนและเปิดฉากสงครามเย็นรอบใหม่ในภูมิภาคแถบนี้ ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ล่าสุดไทยกัมพูชาในปัจจุบันนี่แหละครับหลังข้อตกลงหยุดยิงมันมีผลก็คือไทยนั้นได้ประท้วงกัมพูชาหลายครั้งนะครับในกรณีที่มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนี่แหละครับมันกลายเป็นเรื่องสำคัญหลายพื้นที่ตามแนวชายแดนนะครับจุดที่มีการละเมิดก็อย่างเช่นภูมะเขือปราสาทตาควายช่องบกช่องอานม้ากระทรวงการต่างประเทศของไทยนี่นะครับได้ทำหนังสือประท้วงพร้อมหลักฐานไปยังประธานอาเซียนก็คือมาเลเซียนี่แหละครับรวมถึงแจ้งเรื่องนี้ไปยังสหรัฐและจีนซึ่งเป็นประสักขีพยานในการเจรจาที่เกิดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ท่านผู้ฟังครับความสำคัญของการปะทะอย่างหนักเพื่อแย่งชิงพื้นที่ก่อนที่มีการหยุดยิงในค่ำคืนเมื่อวานนี้นะครับมันมีเหตุการณ์สำคัญนั่นก็คือการที่มีการปะทะกำลังกันอย่างหนักการถาโถมกำลังกันอย่างหนักโดยเฉพาะช่างที่ปราสาทตาควายและพื้นที่อื่นๆไทยนั้นตั้งเครื่องบิน F-16 ถึง2รอบนะครับเพื่อสกัดกั้นการที่ทหารกัมพูชานั้นกำลังถาโถมกำลังกันเข้ามาหวังจะยึดพื้นที่ให้ได้มากที่สุดก่อนเส้นตายมันเกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับความสำคัญในการยึดพื้นที่ คืนหรือว่ายึดพื้นที่ให้มากที่สุดก่อนที่เส้นตายมันจะมีผลนั่นก็เพราะว่ามันมีเหตุผลดังนี้ครับท่านผู้ชมครับใครคุมพื้นที่ไหนก่อนเมื่อถึงเวลาเส้นตายหรือว่า deadline เนี่ยนะครับพื้นที่นั้นมันจะตกเป็นของฝ่ายนั้นโดยทันทีโดยไม่มีข้อแม้ใดๆและจะไม่มีการยกคืนหลังการหยุดยิงถ้ากัมพูชาหรือว่าเขมรยึดหรือว่าตียึดปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายช่องอานม้าได้ก่อนเวลาเที่ยงคืนเมื่อวานนี้นะครับหากถึงจุดนั้นนี่แหละครับมันก็จะกลายเป็นของเขมรทันทีโดยที่เรานั้นก็ไม่มีสิทธิ์โต้แย้งนี่แหละคือการเดิมพันที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตของทหารไทยนักรบแห่งสยามรั้วของชาติกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำไมร31 ลอถึงต้องยอมแลกและยอมเจ็บยอมตายต้องลุกออกจากบังเกอร์เพราะว่าถ้าไปบุกยึดนี่แหละครับกลับคืนก่อนเวลาเที่ยงคืนของตามเวลาประเทศไทยนี่แหละครับเราจะเสียดินแดนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลก่อนหน้านี้ปราสาทตาควายนั้นมันก็อยู่ในพื้นที่ควบคุมของไทยเรานี่แหละครับมันก็มีการลาดตระเวนร่วมกันแต่ เมื่อกว่า10 ปีที่ผ่านมาเมื่อขณะที่มีการลาดตระเวนร่วมกันนี่แหละครับทางฝ่ายทหารกัมพูชาก็บอกว่าไม่อยากลงไปมัน อาจจะขึ้นลงลำบากกลายเป็นว่าขอพักอาศัยในพื้นที่ลาดตระเวนร่วมกับทหารไทยอยู่ไปอยู่มาก็มีการสร้างพักพิงเอาลูกเอาเมียสร้างหลักปักฐานสร้างกระเช้าขนของขึ้นมากลายเป็นว่าอยู่อาศัยถาวรไทยพยายามผลักดันก็ผลักดันออกไปไม่ได้กลายเป็นพื้นที่ที่ไทยเสี่ยงที่กัมพูชาจะยึดเพราะว่ามันมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างสร้างบ้านเรือนมีลูกมีเมียผลิตผลต่างๆมากมายปลูกพืชมากมายกลายที่ไทยเสี่ยงจะเสียดินแดนเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ไทยสามารถบุกตะลุยยึดได้11พื้นที่เมื่อวานกลับคืนมาได้ตามเส้นสีแดงนี่แหละครับมันทำให้ไทยชิงความได้เปรียบในสถานการณ์การสู้รบในปัจจุบัน กลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทหารไทยนั้นต้องยอมแลกชีวิตเพื่อประเทศไทยยังคงเป็นแผ่นดินของไทยอยู่ในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับโลกของฮุนเซนนั้นมันมีอะไรมากกว่าที่คิดท่านผู้ฟังครับฮุนเซนนั้นเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเขมรครองอำนาจยาวนานกว่า40 ปีนะครับแม้จะลูกชายจะขึ้นเป็นนายกในปัจจุบันแต่ฮุนเซนนั้นกำกับทุกอย่างอยู่เบื้องหลังเดิมเคยเป็นเขมรแดงซึ่งก็จะปฏิเสธอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองไม่เกี่ยวแต่ฮุนเซนนี่แหละครับก็ได้ดิบได้ดีเมื่อเขมรแดงแตกนะครับได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศตั้งแต่อายุ 28 นะครับเพราะนั้นฮุนเซนจึงกลายเป็นคนไม่มีเพื่อนไม่มีเจ้านายเติบโตและยิ่งใหญ่ตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มตาบอดไปข้างจากสงครามพฤติกรรมที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเอาชีวิตรอดนะครับเติบโตท่ามกลางสงครามล้างเผ่าพันธุ์มานี่แหละครับมันทำให้เขานั้นกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างหนักในปัจจุบัน การที่ทักษิณเคยคบค้าสมาคมกับฮุนเซนนั้นก็เพราะว่าฮุนเซนคิดถึงผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลักนะครับเพื่อผลประโยชน์ของมันลังลงตัวต่างคนก็ต่างอย่างคบเป็นมิตรกันได้แต่เมื่อผลประโยชน์มันขัดกัน มันก็ต้องบรรลัยไปข้างหนึ่งโลกของฮุนเซนนั้นโหดร้ายกว่าโลกของที่เราประสบพบเจออย่างมากซึ่งเขานั้นผ่านสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จนครองอำนาจปราบผู้เห็นต่างยัดเข้าคุกไม่ก็ตายไม่ก็หนีหัวซุกหัวซุนลี้ภัยไปต่างประเทศเหมือนปัจจุบันท่านผู้ฟังครับฮุนเซนจึงมีสันดานดิบเถื่อนโฉดไม่มีสัจจะเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมหักหลังแม้แต่ในอดีตเขมรต้องยังแบ่งเป็นสามฝักสามฝ่ายสู้รบฆ่ากันเองการคบฮุนเซนเป็นเพื่อนจึงเป็นการคิดผิดเพราะว่าพร้อมที่จะกัดหักหลังเพื่อนได้ตลอดเวลาไทยจึงไม่สามารถวางใจเขมรได้อีกต่อไปในอนาคตยากที่จะเจรจาบนโต๊ะนอกจากการกำลังใช้กำลังทางทหารเท่านั้นในประวัติศาสตร์ตั้งแต่สยามครอบครองพระตะบองเสียมเรียบศรีโสพลนี่แหละครับด้วยการส่งเจ้าไปปกครองแต่เมื่อสยามอ่อนแอนะครับเขมรก็ปันใจไปหาเวียดนามประวัติศาสตร์มีให้เห็นฮุนเซนยังโกยผลประโยชน์จากบอลโปยเปตสีหนุวิวในปัจจุบันยกทั้งเมืองให้คนจีนขยายอาณาจักรคาสิโนยึดที่ดินในเมืองจนค่าครองชีพสูงประชาชนต้องอพยพเพราะว่าอยู่ไม่ไหวค่าครองชีพแพงฮุนเซนไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเพราะว่ายิ่งเปิดคาสิโนมากยิ่งเปิดบ่อนมากเปอร์เซ็นต์ค่าตั๋งก็มากตามไปด้วยหนังไม่พอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขยายพื้นที่ตั้งฐานบัญชาการหากินโดยการหลอกลวงโดยเฉพาะคนไทยนี่แหละครับฮุนเซนก็จะยิ่งได้ตังค์มากขึ้นตอนฮุนเซนเป็นหนุ่มเป็นอย่างไรยิ่งแก่ฮุนเซนก็ยิ่งเป็นมากกว่าเดิมหลายสิบเท่านักพฤติกรรมที่ว่าปากว่าตาขยิบตาขยิบแม้ว่าตาซ้ายจะบอดเพราะนั้นก็เลยต้องใช้ตาขวาข้างเดียวนี่แหละครับตอนเจรจาก็บอกให้ลูกเล่นละครเจรจากับไทยเจรจาหยุดยิงให้สังคมโลกเห็นจับไม้จับมือเลิกแล้วต่อกันแต่ไม่ทันข้ามคืนเลยครับฮุนเซนก็สั่งปืนใหญ่ยิงเข้าเขตแดนไทยแบบไร้สัจจะเพราะถือว่าที่เจรจาก็เจรจากันไปที่ทหารเขมรยิงก็ยิงไปคนแบบนี้คบได้ที่ไหนฮุนเซนจึงไม่เคยมีเพื่อนในอนาคตก็คงไม่มีนี่คือลูกของโลกของฮุนเซน ที่ปัจจุบันนั้นไม่มีใครจะกล้าคบสถานการณ์สงครามการปะทะกันไทยกับกัมพูชาปัจจุบันจึงไว้ใจอะไรไม่ได้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันจึงพร้อมปะทุเกิดการปะทะกันครั้งที่สองอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ฮุนเซนนั้นยังสั่งทหารเขมร
อ้าปากไว้
ต่อแย่ยั่วยุทหารไทยไม่ยอมหยุดตลอดเวลาเหมือนกัน
พร้อม พร้อม
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ